โอเค มาประกอบกล่องดูนะครับ มาที่วัดเถอะ เบื้องต้นเราเราพับฝาบนลงมาก่อนเอาฝาล่างลงก่อน กดลงมาใช่ไหมกดลงมา เอาฝาล่างลงมาปั๊บ ปั๊บอ่ะคว่ำลง คว่ำลงคว่ำลงเราจะเห็นเราเห็นก้นกล่องมันจะมีรูอย่างนี้ตรงนี้ต้องใช้สายเบลรัดนะครับผม อ่ะพลิกกลับขึ้นมา เอ้ยเดี๋ยวนะพับฝาไปก่อนพับฝาลงมาฝาลงมา พับลงมาโอเคเปิดขึ้น เปิดขึ้นเปิดออกโอเคเปิดออกโอเค ทีนี้ไอ้แผ่นรองแผ่นรองที่ที่เราคุยกันว่าข้างล่างฝามันไม่ถึง ผมจะต้องกาวแผ่นรองประกบสองชั้นอย่างนี้มาให้ เพื่อยัดลงไปข้างล่าง อย่างนี้นะครับผมยัดลงไป เอาละทีนี้งามไส้ ลงไม่ถึง เดี๋ยวนะครับ
กล่องเนี่ยกล่อง
มาใส่ใกล้ เดี๋ยวเราต้องกดลงไป เอา ที่ที่ทำมันฟิตเพราะว่ามันจะได้ค้ำยันกล่อง เวลารัดเบลต์กล่องจะได้ไม่ยุบลงมาครับผม โอเค ปิดฝา ปิดฝา ปั๊บ ปั๊บเดี๋ยวเราเรามาวัดภาพกับกล่องตัวอย่างเดิม โอเคความสูง สูงกับยาวเท่ากัน สูงกับยาวเท่ากัน ความกว้างเราจะวัดความกว้างนะครับผม ความกว้าง เท่ากัน อันนี้จะแอบสูงกว่าประมาณ สาม สามถึงห้ามิล มาดูด้านข้าง ด้านข้างผมทำทำที่เจาะรูสำหรับยกไว้ไว้ให้ให้เหมือนกัน โอเคนะครับผม ต้นกล่องพอใส่อัดไปแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ โอเค